รู้หรือไม่ช่วงกลางวันก็เที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ใจไหวหวั่นกับเหล่าบรรดาสัตว์ป่าหายากแสนน่ารักที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เอวา กินฉันเลยก็ได้นะคะ คุณจะได้ไม่ต้องมึนหัวดำปีกับดำผุย กับสุดยอดสถานที่ที่อยากแนะนำให้คุณมาเยือนสักครั้งในชีวิต เที่ยวแบบป่าจริงๆ ชมสัตว์ทุกตัวอย่างใกล้ชิด แต่ระวังจะโดนซิสถ้าเผลอใจ พื้นที่กว้างใหญ่ร่มรื่นทั้งนั่งทั้งยืนเดินชมสัตว์เพลินๆกว่า ห้าสิบ ชนิด กับเส้นทาง Jaguar Trail และอย่าลืม up level นั่งรถรางป้อนอาหารน้องๆที่สถานีสวนนาต่อด้วยไปดูสัตว์นักล่ากับเส้นทาง Predator Proud Zone ตกใจแทบตะโกนกับโชว์นักล่าแห่งรัตติกาลที่ทั้งสนุกและน่ารักถ่ายรูปกับบรรดาเจ้าตัวเล็กอย่างประทับใจ ห้ามพลาดความสนุกครั้งใหม่นี้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีที่กลางวันก็เที่ยวได้ แล้วพบกันนะคะ และนี่แหละค่ะคือความสุขที่หาได้จากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมาชมกันเยอะๆนะคะ